วันนี้เราก็มาฝึกวิทยายุทธนะครับ เพราะว่าเราต้องเก็บกระบวนท่าร้อยแปดกระบวนท่า ยกไม่ขึ้นครับขา ยกไม่ขึ้น ได้แค่นี้ครับ มันมีของด้วย อ้วนด้วย ท่านี้ครับ เดี๋ยวจะให้ดู อืม ไม่ได้หรอกครับทำท่าไปงั้นแหละ ผมทานท่านี้ได้เลย ผมสบาย
ท่าไหนครับท่าไหน
ท่านี้ครับ ปวดแก้ว อย่างเงี้ยผมสบายเห็นไหม สบายครับอย่างนี้ มาได้นะครับ ผมว่าเป็น ศิลปะ ทั้งจีนทั้งไทยที่ น่ามาดูมากครับ จริงๆแล้วก็บางคนไม่คิดว่าที่นี่จะเป็นสถานที่ท่องเที่ยว ความสัมพันธ์ที่ดีของไทยจีนนะครับ ก็ลองมาดูครับ